ดีเจพุฒโผล่เมนจุ๋ยวรัทยาหลังเห็นพ่อตาแม่ยายเสียอาการหลังเจอหลานต้องบอกว่าล่าสุดดีเจพุฒนั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์ภรรยาอย่างจุ๋ยวรัทยาหลังเห็นพ่อตาแม่ยายหลงหลานหนักมากทำเอาเทใจให้ไปเต็มๆเมื่อจุ๋ยวรัทยานั้นก็ได้อวดภาพล่าสุดลูกชายน้องพีเจอายุยังไม่ครบสองเดือนจ้ำม่ำหน้าฟัดมากโดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าโตเป็นหนุ่มแล้วเฉยยังไม่ครบสองเดือนเลยลูกรูปสุดท้ายทำเป็นทะเลนเรา แอท พี เจ พี เจ พี แท็ก happily ever พี เจ แฮชแท็ก พี เจ พี เจ แฮชแท็ก ลูกพ่อพุฒแม่จุ๋ยและในเวลาต่อมาคุณตาคุณยายเจอหลานชายน้องพีเจครั้งแรกรู้เลยสมบัติเป็นของใครโดยจุ๋ยวรัทยานั้นก็ได้เผยนาทีอบอุ่นพร้อมระบุข้อความว่าเมื่อคุณตาคุณยายมากทมมาเยี่ยมหนูพีเจครั้งแรกครับมันก็จะคือครับประมาณนี้แม่ได้เพลงกล่อมหนูแล้วนะคุณตาสอนแล้วครับแม่ก็เพิ่งได้ยินครั้งแรกเนี่ยเพลงน่ารัก แอท พี เจ พี เจ พี แอท พุท underscore ดี เจ อีกทั้งงานนี้สามีดีเจพุฒนั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์ภรรยาอย่างจุ๋ยวรัทยาหลังเห็นพ่อตาแม่ยายหลงหลานหนักมากโดยดีเจพุฒก็ได้แสดงความคิดเห็นหลังพ่อตาแม่ยายร้องเพลงกล่อมหลานว่าเอ็นดูจากนั้นจุ๋ยวรัทยาก็เข้ามาตอบกลับว่า แอท พุท underscore ดี เจ ลูกงงเลยครับขอขอบคุณภาพครอบครัวจุ๋ยวรัทยาภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีนิวส์ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ